การยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลจะเป็นวันที่ผมไม่มีทางลืมเลือน ผมรู้สึกติดหนี้ลิเวอร์พูลอยู่เสมอ พวกเขาติดตามดูฝีเท้าของผมถึงไนจีเรีย และการยิงประตูใส่พวกเขาได้นั้น มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของอดีตแข้งหงแดงผู้ถูกเมิน สู่แข้งเจ้าป่าผู้พิชิตหงแดง ไตโว อาโวนิยี คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นคือคำพูดของไตโว อาโวนิยี ดาวยิงชาวไนจีเรีย วัย ยี่สิบห้า ปีของ Nottingham Forest หลังจากเขาเป็นคนยิงประตูชัย ช่วยให้ Forest เปิดรังซิตี้กราวด์พลิกล็อกชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่งต่อศูนย์ ประตูชัยที่เขายิงได้นะครับ นอกจากจะสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลทีมเจ้าป่าแล้ว ประตูนี้ก็ทำให้ไตโว อาโวนิยีปลื้มสุดๆอีกด้วย เพราะประตูนี้ช่วยให้ Forest ที่ไม่ชนะใครเลยใน เก้า นัดที่ผ่านมาได้ สาม แต้มสุดล้ำค่า ประตูนี้ยังเป็นประตูที่ สาม ของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมหลังจากที่เขายิงประตูใส่ลิเวอร์พูลได้ ทำไมเขาถึงไม่แสดงอาการดีใจออกมา ซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาครับ อาโวนิยีเคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลมาก่อน เขาเคยย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ด้วยค่าตัว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านยูโร เขาย้ายมาในฐานะของกองหน้าดาวรุ่ง ที่แมวมองของลิเวอร์พูลไปเฝ้าติดตามดูฝีเท้าถึงไนจีเรีย ซึ่งในตอนนั้นเขาอยู่กับสโมสร Imperial Soccer Academy ในเวลานั้นนะครับ อาโวนิยีย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนเขาอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น อาโวนิยีย้ายมาด้วยความหวังที่ว่าจะกลายเป็นนักเตะตัวหลักในอนาคต แต่สุดท้ายเขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ เขาจึงไม่เคยได้โอกาสในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่วินาทีเดียว และหลังจากนั้นชีวิตของอาโวนิยีก็กลายเป็นหนุ่มพเนจรท่องไปตามฝัน เขาท่องโลกกว้างไปเล่นกับ หก สโมสรด้วยกัน ไปทั้งฮอลแลนด์ เยอรมัน เบลเยียม ซึ่งเขาเองก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้โอกาสลงเล่นกับลิเวอร์พูล ในตอนนั้นนะครับ อาโวนิยีถูกทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ต เอ็น อี ซี เบรดา มูสโคลง เกง ไมล์ศูนย์ห้า และยูเนียนเบอร์ลิน ยืมตัวไปใช้งาน และก็กลายเป็นทีมอย่างยูเนียนเบอร์ลินเลยครับ ทีมจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาในเวลานี้ที่ซื้อตัวไปร่วมทีมแบบถาวร ด้วยค่าตัว หกจุดห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นเขาก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับยูเนียนเบอร์ลิน อาโวนิยีลงเล่นไป สี่สิบสาม นัดทุกรายการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เขาซัดประตูใส่คู่แข่งไป ยี่สิบ ลูก ช่วยให้ยูเนียนเบอร์ลินจบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับที่ ห้า พร้อมคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกของสโมสรอีกด้วย จากผลงานที่สุดยอดของเขา นั่นเลยทำให้ทีมอย่าง Nottingham Forest ต้องทุ่มเงินกว่า สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ดึงตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยสาเหตุที่เขาย้ายกลับมาอังกฤษอีกครั้ง ก็เพราะว่าเขาต้องการกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง อาโวนิยีนะครับย้ายมาอยู่กับฟอเรสต์ด้วยความหวังที่จะเป็นตัวจบสกอร์ของทีม และในตอนนี้เขาก็ยิงไปแล้ว สาม ประตู จากการลงสนามไป สิบสอง นัดทุกรายการ ซึ่งโอเคแหละครับ ตัวเลขมันอาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าใครได้ดูฟอร์มของฟอเรสต์เล่นในฤดูกาลนี้ ก็คงต้องบอกว่าศักยภาพของฟอเรสต์ไม่ได้จริงๆครับ เขายิงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้แล้วล่ะครับ โดยก่อนจะลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลครับ ฟอเรสต์มีเพียงแค่ หก แต้มเท่านั้น จาก สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก แต่หลังจากที่พวกเขาเปิดบ้านหักปากกาเซียน ชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่งต่อศูนย์ นั่นเลยทำให้ในตอนนี้ฟอเรสต์มี เก้า แต้ม ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนลิเวอร์พูลก็ทำสถิติแพ้เป็นเกมที่ สาม ของฤดูกาล สำหรับเกมเมื่อวานนี้นะครับ อาโวนิยีสามารถยิงประตูทีมเก่าได้ ทีมที่ไม่เคยให้โอกาสเขาลงสนามเลยสักครั้ง จะบอกว่าเป็นแค้นฝังหุ่นก็คงได้แหละครับ เพราะตลอดระยะเวลา หก ปีที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นเลย ในเกมนี้อาโวนิยียิงได้ เขาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเองก็มีดีเหมือนกัน จากนี้ต้องมารอดูกันต่อไปแหละครับว่าไตโวอาโวนิยีคนนี้จะช่วยให้ฟอเรสต์หนีตายได้หรือไม่ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของอดีตแข้งหงแดงผู้ถูกเมิน สู่แข้งเจ้าป่าผู้พิชิตหงแดง ไตโวอาโวนิยี วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ